I got some buzzards clawing at my fucking stomach. I'm from the shadows, left the gallows, made the summit. Hear the trumpets rolling in like it's three hundred. Left the battlefield ravaged, attack, and then we set the bodies up.
โอเคครับ ก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมเกมการเล่น Raz หรือว่าสอนเล่นในเกมวันนี้เนาะก็ผมมีอะไรมาแนะนำนะทุกคนคือคนไหนที่สนใจเติม Rov หรือว่าเติมคูปองราคาถูกนะครับแนะนำนะครับเพจเติม Rov ถูกจริงเพจนี้เลยนะครับซึ่งเป็นเพจที่เติม Rov ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับก็สามารถลองทักไปในเพจเพื่อสั่งเติมได้แล้วก็หรือว่าถ้าแบบว่า อ่ากลัวเขาโกงหรือว่าไม่มั่นใจก็สามารถทักมาที่ Facebook ผมได้นะครับซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ทั้งเพจแล้วก็ Face ผมไว้ที่ใต้ description หรือว่าใต้คลิปนี้นะครับทุกคนโอเคก่อนที่จะไปรับชม Raz กันก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับและไปชมเกมเต็มๆกันได้เลยครับผมไปเลยครับ โอเคครับก็สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักรอบที่ล้านแปดนะครับทุกคนซึ่งก็วันนี้จะมาเล่น Raz นะครับซึ่งจะมาสอนเดินเกม Raz แบบละเอียดเท่าที่จะละเอียดได้เลยนะก็อย่างแรกก็ตั้งค่าให้เป็นอันกลางเนาะ เวลหนึ่งนะครับเราก็มายึดพุ่มนะครับต่อย passive เข้าไปเช็คพุ่ม L ซ้ายหรือ L ขวาสักสักพุ่มหนึ่งนะประมาณนั้นโอเค ผมขอพูดถึงความสามารถของ Raz เลยครับ Raz มีความสามารถในการ solo queue หรือว่า burst carry mage ฝั่งตรงข้ามให้ตายใน combo เดียวนะเป็นการดักพุ่มอะไรพวกนี้นะครับมันจะเก่งในการ combo เป็นชุดๆนะครับ จะไม่เก่ง teamfight แบบว่า ห้า วี ห้า เนาะโอเคต่อยโอ้โหไม่ถึงแล้วก็ข้อดีอย่างต่อมาก็คือมันป่วนแบบนี้ครับเห็นปะ skill ที่สองมันระยะไกลพอสมควรเลยนะมันสามารถต่อย ต่อยเพื่อแบบเนี่ยเห็นปะผมต่อยแบบว่าป่วนป่วนฝั่งตรงข้ามงัดอุ้ยอุ้ยเจ็ดเยอะ flicker ก่อนครับโอ้โหเยอะเกินเยอะเกินแบบนี้ไม่ไหวนะ มาสี่เลยครับ ยกขบวนขันหมากมาสู่ขอ <laughs> มาสี่ตัวเลยเหรอ โอเคก็ตามที่พูดไปนะครับก็คือมันป่วนต้นเกมมากๆเนาะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ teamfight นะครับเวลาเจอพวกอ่า fighter ที่ sustain เลือดหนักๆมันจะสู้ยากนะอย่างเช่นลิปโป้คิวกอดฟลอเรนติโนอันเลนอ่าเอมิลี่ นะครับโอเคหรือไม่ก็วันเดอร์นะครับตัวพวกนี้ครับเราเราจะสู้ยากเนาะ fighter หลายๆทั้งหลายนะ เราจะแพ้ทางมากๆเนาะตัวเรามัน combo ชุดเดียวแล้วก็ออกนะมันจะ fight นานไม่ได้นะตัวที่ยืน fight นานๆมันจะได้เปรียบเรานะ โอเคเดี๋ยวเราก็พยายามปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามนะเห็นปะผมจะไม่อยู่นิ่งเลยนะผมจะต่อย creep ต่อยคนต่อยอะไรไปเรื่อยนะครับ ต่อยแบบนี้แหละครับโอ้โหโดนคิวเลนนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะ พยายามปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามนะต่อยหนึ่งหมัดงัดหน้าอีกหนึ่งทีโอเคตอดตอดไปครับ ถ้าแบบว่าตัวเราแบบอยู่นิ่งเฉยมันจะหมดความน่ากลัวของ Raz นะครับ โอเค พยายาม passive แล้วต่อยนี่นะครับ เห็นปะผมจะกดผมจะกดรูปตีป้อมนะ อันนี้คือ trick นะ ถ้าใครอยากดู trick ต่างๆของ Raz ก็สามารถไปดูคลิปเต็มสอน trick Raz นี้ผมจะขึ้นนี้ไว้นะครับ ลิงก์ไอ้ขึ้นหน้าหน้าจอไว้ว่าเป็นปกช่องแบบนี้นะ ปกคลิปแบบนี้นะ ประมาณนั้น โอเคสำหรับพรุ่งนี้นะ ต่อยมังกรออกก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขามา เอามังกรนะ โอเค ก็ เกมนี้เป็นเกมที่ผมจะออกตัดเลือดนะ ปกติแล้ว Raz ไม่จำเป็นต้องออกตัดเลือดก็ได้นะครับ ให้ทีมออกไปนะครับ เฮ้ย แต่มังกรรอบนี้จังหวะนี้ยังไง ulti ยัด อุ้ย โอ้โห มังกร stun ไม่เป็นไรครับ ต่อย โอ้ ไม่โดนอีก คือเมื่อกี้กะว่าจะ solo queue แล้วนะ แต่ว่ามังกรมันช่วยชีวิตนะสะบัดหางที ยกลอยเลย knock up คือที่จริง Raz นะครับ ผมแนะนำนะบางคนเถียงกันว่า Raz ควรออกตัดเลือดหรือเปล่าสำหรับผมนะ ถ้าเรามั่นใจว่าเรา solo queue หรือว่าดักฆ่าเก่งๆ เราไม่ไม่ต้องออกนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้กับตัว sustain เลือดอยู่แล้วเนาะ เรา combo ให้เขาตายในชุดเดียวไง ตัดเลือดมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ออก damage ล้วนไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการช่วยเพื่อนในการตัดเลือด อย่างเช่นเจอล็อกซี่ offlane เจอ jungle เป็นลิโป้อะไรพวกนี้ เราต้องการช่วย ตัดเลือดก็ออกมาได้นะ ไม่ไม่ไม่ผิดนะครับ โอเค ต่อยเช็ค อุ้ยโดนนั่นน่ะ เขาน่าจะฟาร์มตัวเล็กนะ เฮ้ยต่อยเช็คไม่โดน เอาเอาทักทาย ทักทาย Zata มาดี มาดี ต่อยมาเฮ้ย Zata จะบิน เอาคือเขาบินใส่ผม ผมยืนเฉยๆก่อนนะ รอจังหวะไถเข้ามาปั๊บไถเข้ามาปั๊บตายแล้วเนี่ย เรียบร้อย warp กลับบ้าน โอ้โห กดสติกเกอร์โชว์ไป คืออันนี้ผมไม่ได้แบบว่าจะ toxic นะ เออ คือ คือแบบว่าผมแค่จะ warp กลับบ้านนะ เออ คือ คือ toxic ก็แหละ เออ นั่นแหละ ไม่เชิงว่า toxic หรอก มันกวนตีนเฉยๆนะทุกคน สติกเกอร์มีให้กดก็กดนะ โอเค กลับบ้านมาแล้ว แล้วก็อ่า Raz นะครับ เป็นตัวที่ ผมแนะนำเลยนะ การเล่น Raz ที่ดีนะครับ พยายามอย่าโผล่ตำแหน่งบ่อยนะครับ ดู minimap บ่อยๆนะครับ โอเคนะ ผมพยายามหยุดนะ นี่ผมจะไม่ไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาดักนะครับ โอเค ไม่มี น่าจะไม่มีใครดักนะ โอเค ประมาณนี้ ถ้าเราโผล่ map บ่อยๆครับ เขาจะจับทางการเดินเกมของเราได้นะ เขาจะไม่กลัวเราเลยนะ เขาจะเดินหลบเราตลอด แต่ถ้าเราดักพุ่มหรือว่าอยู่เงียบๆไม่ต้องโผล่ map นะครับ เขาจะ อ่า เราจะสามารถดักพุ่มล้วง carry ได้นะ เห็นป่ะนี่ผมดักนะ โจ๊กเกอร์ยังไงล่ะ งัดหน้าหนึ่งที ไถ ไถ อ่า ตายนะ ตายนะ ต่อย อุ้ย ไม่โดนไอ้เชี่ยชิบหาย โอ้ยเฮ้ย มอทอสอะไรเล่ามาดี ถ้าโจ๊กเกอร์ไม่กลับนะ ผม ผม flick ไปเอาได้นะ โจ๊กเกอร์ เอาโจ๊กเกอร์ไม่กลับ เอา flick นะแบบนี้ เอาตายนะ เฮ้ย ตายนะ เฮ้ย เตะเรียบร้อย ตาย เอ้ย เอาไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว หลบหลบหลบ ต่อย ต่อย ต่อยเช็คไป โอ้โห ไม่มีใคร อุ้ย กูรอดเฉยเลยว่ะ โอ้โห ผมรอดเฉยเลยทุกคน โอ้โห ได้คลิปบนอีก เอา อะไรจะดวงดีขนาดนั้น โอ้โห ได้เว็บบนอีกแล้ว โอเค กลับบ้านเลยละกัน คือแบบเขาไม่ เอ้ย ตรงกลางบวกกันยับเลย เขาไม่มาล่าผมนะเมื่อกี้ คือผมโอเค ผมรอดไป โอเค รีเลือดกันต่อเอาพูดการเล่น Raz เอามาพูดถึง Raz กันต่อเลยก็คือ ข้อเสียของ Raz ที่ผมพูดไปนะมันเคลียร์ creep ช้านะครับมันก็เลยต้องเอาพลังแฝงที่ผมเอามานะตามนี้เลยนะ ส่วนไอเทมอะไรพวกนี้ก็ เลือกตามที่ผมออกนี้ได้เลยนะครับ ก็ไปปรับใช้หรือว่าจัดลำดับไอเทมเอาความถนัดเลยนะแต่ประมาณนี้แหละเซตหลักๆของ Raz ประมาณจะประมาณนี้เลยนะครับโอเคเราจะต่อยฝั่งตรงข้ามแบบเช็คระยะหน่อยนะครับ จะตายจะ warp เหรอจะ warp เหรอจะ warp เหรอครับมาดิโอ้โหไม่ไหวไม่โดนไม่โดนถอยแล้วจ้า โอเคเราต่อยไปโอ้โหไม่โดนอีกแล้วต่างคนต่างว่าวนะทุกคน เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนเหรอจ้าฟอร์เรนเหรอจ้า ต่อยเช็คอีกทีไม่เอาไม่โดน ผมว่าผมรับ wave กลางก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับนะ ต่อยเช็คก่อนครับนี่ Raz เป็นตัวที่เช็คพุ่มได้โอเคเลยนะครับการใช้ skill สองเช็คพุ่มนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะฟอร์เรนไม่กลับแบบนี้ไม่กลับแบบนี้งัดหน้าไปทีโอ้โหเขาแข็งว่ะ เขารอดไปนะโอเคถือว่าซื้อแข่งเข้าไปคุ้มเลยนะกลับบ้านเลยแล้วกันคือมันเป็นตัวที่เช็คพุ่มเก่งมากนะเวลาเรา skill เข้าไปในพุ่มนะครับเวลามันมีเสียงหรือว่า skill เราไปโดนศัตรูนะครับมันจะมีเสียงเอฟเฟกต์ของ skill เป็นอีกแบบนึงนะครับถ้าต่อยไม่โดนมันก็จะเป็นอีกแบบนึงก็ลองไปเล่นกันดูนะสังเกตดูดีนะเสียงมีผลต่อเกมนะเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับประมาณนั้น ชิ้นแรกที่ผมออกต่อจากรองเท้าไอเทมหลักก็คือ Boomstick นะครับผมจะไม่ออกอ่าตัดเลือดชิ้นแรกนะมันไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะผมจะออก Boomstick ชิ้นแรกนะรองเท้าเสร็จแล้วก็ Boomstick เลยนะครับเพื่อที่จะเพิ่ม damage ของเราในช่วงต้นเกมนะ โอเคเราดักพุ่มนี้คิวเลน ทักทายหนึ่งหมัดไถ งัดหนึ่งทีโอ้โหมันเยอะว่ะอุ้ยอุ้ยแรง flicker ก่อนครับอือ เยอะนะเนี่ยคือแบบว่าฝั่งเขาเดินเกมดีมากนะเราจะ combo ใส่ใครไม่ได้เลยนะเขาจะมาซ้อนกันตลอดเลยนะเราต้องระวังตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าเราไม่ได้สื่อสารกับใครนะเรากดมาคนเดียวนะ เราแต่แต่ก็ดีตรงที่มันเป็นโหมดธรรมดานะผมมาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับช่วงนี้ก็ว่างๆนะ <laughs> ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะก็เล่น Raz แล้วกันนะ โอเค ก็คนไหนที่ต้องการดูเทคนิคต่างๆของ Raz นะครับก็อย่าลืมไปกดดูในช่องผมได้นะครับผมขึ้นปกคลิปไว้ตรงนี้เลยนะครับไปตามดูได้นะครับเป็นเทคนิคทั้งหมดเลยนะเทคนิคลับทั้งหมดเลยนะจริงๆนะสาระจริงๆเลยแหละลองไปทำดูนะครับ โอเคแต่วันนี้มาดูการเดินเกมแล้วกันนะโอเคไม่มีใครผมกลับบ้านเลยแล้วกันผมกะจะมาดักคนหลงหนึ่งนายนะแต่ไม่มีนะครับ ก็ Raz นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ อ่าระดับสูงหรือว่า rank Supreme ขึ้นไปเขาก็ค่อนข้างที่จะเล่นกันบ่อยนะสำหรับ main Raz นะครับเพราะว่าคนเก่งๆเขาก็เล่น Raz กันอยู่แล้วนะสำหรับ main mage นะ ถ้าคุณไปดูสตรีมเมอร์หรือว่านักแข่งเขาเล่นเนาะ มันก็หยิบได้ตลอดนะครับแต่ว่าความสามารถหรือว่าประโยชน์ของมันจะมีต่อทีมน้อยนะแต่ว่าไม่ได้ว่ามันไม่เก่งนะประโยชน์ต่อทีมหมายถึงอย่างเช่นทำซีซีตัดเลือดหรือจ่าย damage อะไรมันจะน้อยนะแต่ว่าการ solo queue มันก็ยังมีประสิทธิภาพอยู่นะการดักพุ่มของมันก็ยังดีอยู่นะถ้าคนเล่นเป็นก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้นะโอเคต่อยเช็คพุ่มเห็นปะ มันก็ยังมีประโยชน์มันก็เก่งนะแต่ถ้าจะทำให้มันมีประโยชน์ เหมือน mage ตัวอื่น อย่างเช่นลิเลน่าคิกซี่อะไรพวกนี้มันตัวพวกนั้นจะดีกว่านะ เรื่อง damage เรื่องระยะ แล้วก็เรื่องอ่าสารพัดประโยชน์อะไรมากกว่านะครับ ประมาณนั้น ก็การจะหยิบ Raz ก็เฉพาะ main นะถึงจะหยิบมานะ คนที่จะลองเล่นก็ไปฝึกเล่นกันได้นะครับ แต่ถ้าจะเล่น rank ก็เอ้ยเอาแบบนี้ตายนะโจ๊กเกอร์ งัดหน้าหนึ่งทีเรียบร้อย แตกห้าเป้ง เจอดักไปดีเอา Zata บินว่าว ต่อยอูไม่ถึงว่ะ คือถ้าใครจะฝึกเล่นก็ฝึกได้นะ แต่ตัวมันก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้อ่า step ในการ combo หน่อยนะ ก็ไปดูคลิปผมได้ที่ผมสอนไปนะครับ สอน combo แบบละเอียดเลยนะ โอเค เคลียร์คลิปเสร็จ ตอนนี้ทีมเราเหมือนจะค่อนข้างที่จะได้เปรียบกลับคืนมานะ คือไม่ไม่เชิงว่าได้เปรียบหรอกครับ ก็คือแบบว่าการเงินก็เริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วนะ ไม่เสียเปรียบมากครับ object เราก็เริ่มที่จะได้คุ้มแล้วนะ ได้คุ้ม object นะครับ ได้มังกรได้ dark อะไรพวกนี้นะครับ โอเค ส่วน buff มังกรนะครับ มันจะช่วยในเราอ่าช่วยให้เราจ่าย damage ได้แบบนี้ แล้วก็ไถกลับมา แล้วก็งัด โอ้โห ต่อยไม่โดน ไม่เป็นไร เอาเอาคิวเลน คิวเลน ต่อย โอ้โห ไม่โดนเบ้าโอ้ตายแล้ว ตายแล้ว งัด งัดก่อน ถอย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 ต่อยหนึ่งที ถอยก่อนครับ รอเพื่อนเล่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมรอจังหวะนะครับ เก็บเลือดก่อนนะ รอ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  ต่อยหนึ่งหมัด นัดหน้าหนึ่งที โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์เหรอครับ เรียบร้อย มีใครอีกไหม มีใครอีกไหมเอาฟอร์เรนไม่กลับนะ ฟอร์เรนไม่กลับนะ ไม่กลับนะ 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 เฮ้ย เอาเรียบร้อยตาย โอ้โห ฟอร์เรนเขากะจะใส่เราว่ะ เขามั่นใจในฝีมือเขาเกินไป เลือดเขาแค่นั้นเขาจะใส่เราเลย แต่ตอนนี้เราได้มา ตอนนี้เราได้มาสาม kill เลยนะ โอ้โห triple kill อ่ะ เอาเรื่อง เอาเฮ้ยเฮ้ยซาต้าซาต้าซาต้ามา เอาเอาแบบนี้ผมไม่รอด รอดหรือเปล่า รอจังหวะเหมือนเดิม รอจังหวะเหมือนเดิม แล้วก็งัดแน่เตะเรียบร้อย โอ้โห มาดิครับ ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว เห็นป้า Raz มัน combo แรงมากนะครับ อย่างที่บอกครับ มัน combo ดักพุ่มหรือว่า combo ใส่ศัตรูนี่ค่อนข้างที่จะแรงนะ แต่เวลาเล่น teamfight จริงๆ มันจะจ่าย damage ได้ไม่ไม่ไม่เหมือน mage ตัวอื่นนะ เมื่อกี้เหมือนอย่างที่ผมเล่น fight เมื่อกี้เลยนะ ผมหนีออกก่อนเพราะว่าผมไม่มี skill แล้วไง แต่พอผมมี skill ผมก็กลับมาเล่นต่อได้นะ แต่ก็ต้องมีจังหวะนะครับ ประมาณนั้น โอเค ก็กลับมารับ wave กลางต่อนะ เพราะว่าทีมเราออกกลางอีกแล้วนะครับ คิดอะไรไม่ออกออกกลางนะ เพราะว่าเลนข้างเราแตกสองเลนเลยนะครับ โอเค ดักพุ่มนี้ เราจะไม่โผล่ map นะ พยายามอยู่เฉยๆไว้นะครับ ไม่ต้องโผล่นะ ถ้าเราโผล่เขาจะรู้ตำแหน่งนะ เขาจะเขาจะมีเขาจะถอยในระยะที่ห่างจากเราเกินไป เราจะ combo ไม่ได้นะ เราก็ดักพุ่มดีกว่านะครับ นี่เห็นปะ ไม่ทำอะไรเลยทีมเรา ป้อมบนก็ไม่เป็นใครไปดัน เออเกินเกินไป ดักพุ่มนะครับ อย่าออกนะ ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ ต้องมีความใจเย็นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดักพุ่ม blue แล้วกัน มีใครมา อุ้ย แต่เขาน่าจะบวกกันที่ blue เรา เราต้องไปวะ ยังไงดีวะเนี่ย โจ๊กเกอร์แหลมนะ เห็นตำแหน่งโจ๊กนะ พยายามหาตำแหน่ง carry เขาให้ได้นะ หน้าที่เราคือล้วง carry นะครับ โอเค เรารอหาจังหวะโจ๊ก โจ๊กจะเข้าบ้านหรือเปล่าเนี่ย เข้าบ้านปะเนี่ยอุ้ย เข้าบ้านไปแล้ว รอก่อนครับเพื่อน รอก่อน ต่อย โอ้ไม่ไหวนะ เขาน่าจะเยอะเกินไปว่ะ ต่อยครับ ยิ่งต่อยยิ่ง slow นะมาดิต่อยไปอุ้ยไม่โดน มาดิมาดิโอ้โหโอ้โหมันโถมมัน flicker อุ้ยติดกำแพงเชี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โหตาย อะไรวะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้โหตายหมดตายหมดโอ้โหตายหมดเลย โผล่ผมไม่น่าพลาดเลยนะครับเพราะผมโผล่ตำแหน่งจนให้เขาเห็นเลยเขาเลยล้อมปิดผมนะ โอ้โหโอ้โหดูดิเขาใส่สุดเลยนะเนี่ย Zata ดูดิเรียบร้อยตายตายปะเนี่ยแลกกันไปแลกกันโอเคสวยเสีย barrack เลนล่างไปนะครับตอนนี้สถานการณ์ทีมเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเลยนะครับก็ผมก็จะพยายามตั้งใจเล่นแล้วนะครับรอบนี้นะครับถ้าผมถ้าผมแบบ แหลมเกินไปหรือว่าเล่นพลาดนะมันจะเสียเปรียบเลยนะเพราะว่าเราเคลียร์ wave ช้านะครับการเล่น mage แบบว่าควรจะทำให้ตัวเองตายน้อยที่สุดนะ save ตัวเองไว้นะครับ โอเคไถกลับมาครับ skill ยัดๆไปก่อนนะครับไม่ให้ creep เข้าป้อมนะ เราเคลียร์ wave ช้ามากครับใช้ skill สอง skill เดียวไม่ไหวนะครับเคลียร์ไม่ทันนะ โอเคเหมือนเดิมครับ พยายามดักพุ่มไว้ดักสูงๆนะศัตรูจะไม่ทันตั้งตัวเพราะว่าเขาคิดว่าเราจะอยู่ในป้อมรอเคลียร์ creep นะแต่เราดักสูงไว้นะครับโอเคนี่เห็นป้าเราตัด creep ตรงกลางนะครับ creep กลางไม่เข้าเขาก็ดันป้อมไม่ได้นะ เดี๋ยวดักต่อ โอเคดัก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  ใครมานี่คือตายเขาน่าจะเอา dark หรือเปล่าทำไมมันเงียบจังเอา Zata โผล่แล้วแสดงว่าเขาโซน dark อยู่นะครับเพราะว่า Zata พยายามเดินเกมเยื้องๆไปเลนบนนะแสดงว่าเขาอยู่แถวโซน dark นะครับถ้าเราไปเปิดพุ่มเอลซ้ายนี่คือน่าจะเยอะอยู่นะครับ ต้องอ่านเกมด้วยนะการเล่น mage นะครับทุกตัวเลยแหละนะครับโอเคเหมือนเดิมครับตัด creep นะครับตัดได้ตัดเลยครับเพราะว่าเขาอยู่บนสามตัวนะประมาณ สองสาม ตัวโอเคเราได้มังกรนะ ค่อยๆเล่นไปครับตอนนี้โอ้โหแต่เขาดันป้อมยาวเลยว่ะผมจะสู้ได้ปะเนี่ย เฮ้ยเขาไม่กลับจบได้นะเนี่ย ไม่เป็นไรกลับบ้าน ผมไม่น่า cancel warp เลยว่ะทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยฟอเรนลำ เอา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 ลำแบบนี้เอาเอา skill ต่อยไปครับงัดหน้าแบบนี้งัดหน้าบางทีต่อยต่อย flicker ออกมาก่อนครับ ต่อยอีกทีนึงโอ้โหแรงนะเนี่ยผมแรงนะโอ้โหเขากลับไปแล้ว เอาเอาจบเฉย what เฮ้ยคีร่าดันป้อมนี่ว่ะโอ้โหผมลืมสังเกตโอเคถือว่าเอาจบแบบมึนๆนะ เอา <laughs> เกมตามมาตั้งนานคีร่าไปดันป้อมพอดีเมื่อกี้ทำ wave ไว้ไงเห็นปะสังเกตดูผมทำ wave ไว้นะผมพยายามตัด wave กลางนะ creep กลางไม่เข้านะเขาก็เลย ดันสองทางมันอ้าวผมได้ เอ็ม วี พี เฉยเลย what อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเล่นเองงงเอง อะไรวะเนี่ยถือว่า <laughs> เป็นเกมการเดินเกมที่แบบ อ่าเกมหนึ่งแล้วกันเอามาให้ดูนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปการอธิบายก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ขอกันมาได้ถ้าผมทำหรือว่าผมว่างทำก็จะทำให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย